เมื่อแมวถามว่าทำไมต้องใช้ชีวิตให้ยาก เป็นตัวเองที่มีความสุขมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะ เราเคยรู้สึกว่าชีวิตมันยากไปไหมคะ พอมามองผ่านมุมมองของแมวแมวเมียวเมียวจากหนังสือสองเล่มนี้ค่ะ เราก็รู้สึกว่าชีวิตมันดูง่ายขึ้นดีนะ หนังสือชื่อว่าแล้วทำไมต้องใช้ชีวิตให้มันยาก กับอีกเล่มหนึ่งก็คือ เป็นตัวเองที่มีความสุขมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นหนังสือจิตวิทยาพัฒนาตัวเองนะคะ แต่ว่าน่ารักสดใสมากๆ เป็นแบบมีรูปภาพประกอบสีสันสวยงามเลยค่ะสองเล่มนี้เป็นเล่มที่พลอยคิดว่านะ จะอ่านแบบเอาสบายๆฮีลใจใสๆก็ได้ หรือจะอ่านเอาแบบลงลึกปรัชญาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็คือคิดตามต่อได้เลย ซึ่งพอเราอ่านแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกว่าอยากจะชวนมาคุยกันค่ะสำหรับข้อคิดที่พลอยได้จากการอ่านหนังสือ2เล่มนี้หลักๆ คลิปนี้ก็เลยจะแบ่งเป็น2 part นะคะ part แรกก็คือข้อคิดที่เราได้จากการอ่านเล่มนี้เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าชีวิตเรามันยากเพราะอะไรแล้วอีก part หนึ่งก็คือถ้าจะทำให้มันง่ายขึ้นทำให้มันสดใสขึ้นทำให้มันมีความสุขขึ้น เป็นตัวเองง่ายๆใช้ชีวิตง่ายๆเนี่ยมันต้องทำยังไงนะก็มาเริ่มกันที่ part แรกก่อนเลยค่ะว่าชีวิตเราอ่ะมันยากเพราะอะไรสิ่งที่รวบรวมมาได้จากการอ่าน2เล่มนี้นะคะอันแรกเนี่ยก็คือ attitude เกี่ยวกับความยากค่ะหลายๆคนรวมถึงตัวเองนะตัวเรานี่คือตัวดีเลยที่มีทัศนคติต่อความยากในการใช้ชีวิตเนี่ยว่าความยากเท่ากับเครื่องพิสูจน์ความเก่งค่ะยิ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะแบบทำเรื่องยากๆในชีวิตได้แปลว่าเรายิ่งเป็นคนเก่งยิ่งถ้าเราทำเยอะเท่าไหร่เรายิ่งเป็นคนมีคุณค่ามันเลยกลายเป็นว่าเราเอาสิ่งเหล่านี้มาตั้งเป็นเงื่อนไขในชีวิตตัวเองว่าเราจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าได้ก็ต่อเมื่อเราทำเรื่องที่ยากเราทำมันให้เยอะจะรู้สึกมีความสุขได้ก็คือต้องผ่านการทำเรื่องเหล่านี้ถึงจะสามารถชื่นชมตัวเองได้จนกระทั่งตอนนี้นะก็เลยลองเริ่มแบบปรับทัศนคติเรื่องการใช้ชีวิตที่มันยากเนี่ยเปลี่ยนใหม่ว่าแบบเราลองใช้ชีวิตใน attitude แบบลูกคุณบ้างไหมแบบใช้ชีวิตอะไรที่แบบมันง่ายๆบ้างไหมแบบไม่ต้องเก่งไม่ต้อง strong ไปซะทุกเรื่องบ้างก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนชีวิตก็พาเราไปเจอเซอร์ไพรส์หลายอย่างนะคะเพราะอยู่ๆมันก็ดูง่ายขึ้นอะแบบอุปสรรคปัญหาที่มันเข้ามามันอาจจะเป็นปัญหาเดิมบางปัญหาคือเป็นปัญหาเดิมที่เพิ่มดีกรีความยากกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่พอ attitude เรารู้สึกว่ามันจะผ่านไปได้แบบง่ายๆอ่ะมันก็ดันผ่านไปได้แบบง่ายนะง่ายแบบที่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับเราซึ่งสิ่งที่พลอยเจออ่ะมันก็คือว่ามันง่ายขึ้นเพราะมันมีมือที่เราไม่เคยรู้จักเข้ามาช่วยเหลือมันมีแบบ vibe ของสิ่งที่มันอยู่รอบๆข้างเราอ่ะมัน support การที่จะแบบก้าวข้ามปัญหาแล้วก็อุปสรรคนั้นอะไปได้อย่างแบบสนุกสดใส ไม่เครียด แล้วการที่เราได้เจอกับความช่วยเหลือที่เราไม่ได้คาดคิดอะค่ะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันมีสิ่งเหล่านี้อยู่บนโลกนี้จริงๆนะคนที่เขาเข้ามาช่วยเราโอเคแม้ว่ามันอาจจะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาแต่ว่าเรารับรู้ได้ถึงแบบความจริงใจความแบบอยากจะช่วยน้ำใจในการที่อยากจะช่วยเมตตาที่มีต่อกันความใจดีความน่ารักของคนคนนั้นอะไรเงี้ยที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับการที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้แล้วพอแบบลองเปลี่ยนทัศนคติให้การใช้ชีวิตมันดูง่ายขึ้นน่ะแล้วพอมันได้รับสิ่งเหล่านี้ขึ้นมามันรู้สึกแบบชื่นชมแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆโลกมันก็สามารถใจดีกับเราได้เยอะเลยเหมือนกันนะถัดมาที่เราอ่านเล่มนี้เนาะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามันยากเนี่ยอันที่สองก็คือเงื่อนไขทางสังคมค่ะแต่บอกก่อนว่าในหนังสือเขาจะไม่ได้ใช้คำที่แบบยากๆอย่างเช่นคำว่าเงื่อนไขทางสังคมนะหนังสือจะใช้คำพูดที่มันง่ายกว่านั้นมันเหมือนเป็นคำพูดแมวอะเหมือนแบบแมวมาเล่าเรื่องมาสอนเราให้ฟังอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเอามาสรุปรวมเป็นคำนี้เนาะเงื่อนไขทางสังคมที่บางทีอะเราไปหยิบรับเอามาเป็นเงื่อนไขในการใช้ชีวิตของตัวเราเองทำให้เรื่องที่แบบมันอาจจะไม่ได้มีอะไรมาก่อนหน้านี้กลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมาในชีวิตเราซะงั้นซึ่งในเงื่อนไขพวกนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างเช่นโฆษณาการตลาดในการที่เขาจะนำเสนอสินค้านำเสนอบริการต่างๆให้กับเราในฐานะผู้บริโภคเนาะคือในฐานะที่เป็นนักการตลาดเราก็รู้แหละว่าเวลาที่เราจะสื่อสารกับผู้บริโภคเนี่ยเราก็ต้องทำให้ผู้บริโภคทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยจะสามารถไปช่วยเขาแก้ปัญหาอะไรได้บ้างซึ่งบางทีผู้บริโภคอาจจะมีปัญหานั้นจริงๆทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่บางทีอะเราก็เป็นเนาะพอโดนแบบข้อมูลกรอกหูเขาบ่อยๆจากเดิมที่ฉันไม่เคยมีปัญหาเหล่านั้นเลยอยู่ๆฉันก็มีปัญหาขึ้นมาทันทีอย่างเช่นแบบเราอาจจะไม่เคยแคร์เรื่องว่าฟันเราจะขาวสักแค่ไหนแต่พอเราได้ไปเจอข้อมูลข่าวสารโฆษณาต่างๆที่มาบอกว่าสังคมนี้โลกมนุษย์นี้มนุษย์จะต้องมีฟันที่เป็นสีขาวนะจ๊ะเราก็เลยเอาฟันสีขาวมาเป็นเงื่อนไขในการใช้ชีวิตของเราทั้งที่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้แคร์เลยเงื่อนไขถัดมาก็คือการมีโซเชียลมีเดียก็คือโซเชียลมีเดียมันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราในฐานะที่แบบเป็นคนทั่วๆไปเป็นคนธรรมดามีพื้นที่ในการที่จะแสดงออกซึ่งความคิดเห็นทุกคนมีพื้นที่เหล่านี้เนาะแล้วบางทีอ่ะตัวเราเองอ่ะดันไปน้อมรับน้อมเอาความคิดเห็นความคิดเหล่านั้นของคนอื่นอ่ะมาเป็นเงื่อนไขในการใช้ชีวิตของเราเราเริ่มเห็นชีวิตของคนอื่นแล้วก็คิดว่าทำไมชีวิตเราถึงไม่ได้เป็นแบบนั้นซึ่งจริงๆแล้วอ่ะความต้องการในชีวิตเราอ่ะอาจจะไม่ใช่ความต้องการเดียวกับที่เราเห็นคนอื่นๆเขาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียก็ได้แต่เราดันไปหยิบสิ่งเหล่านั้นมามันก็เลยกลายเป็นว่า เราไปสร้างเงื่อนไขในการใช้ชีวิตให้กับตัวเอง ถัดมาก็คือเรื่องของสายตาของคนอื่นนะคะ เรื่องนี้ในหนังสือก็เปรียบเทียบได้น่ารักมากๆเลยนะ ว่าแบบบางทีเราเห็นพระจันทร์ใช่ไหมบางทีเราจะเห็นพระจันทร์เต็มดวง บางทีเราจะเห็นพระจันทร์แค่ครึ่งดวง บางทีเราจะเห็นพระจันทร์แค่เสี้ยวเดียว แต่พระจันทร์น่ะเขาเต็มดวงเสมอนะ มันอยู่ที่ว่าคนที่มองมองเห็นเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นพระจันทร์เราก็ไม่ได้ต้องแคร์ไหมคะว่าคนที่มองเขาจะเห็นเราเป็นแบบไหน แต่เรารู้อยู่แล้วว่าเราคือพระจันทร์ที่เต็มดวง นี่เป็นไงปรัชญาแมว เงื่อนไขทางสังคมอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของกับดักความสบาย คือแบบมนุษย์เราก็จะมีแบบวิวัฒนาการใช่ไหมว่าแบบเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่ทำให้เราสะดวกสบายในชีวิตมากขึ้น แล้วเราก็ไปยึดสิ่งนั้นมาเป็นเงื่อนไขในการใช้ชีวิตอีกแล้ว ว่าฉันจะต้องมีสิ่งนี้เพื่อให้ทางกายฉันมีความสะดวก แต่บางทีเราก็ไปอยากได้อยากมีสิ่งเหล่านั้น อยากจะครอบครองทั้งที่แบบว่ามันทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาได้กับการที่เรายังไม่ได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้เราสบายใจ กลายเป็นเราไปเอาสิ่งเหล่านั้นมาให้เกิดความไม่สบายใจ ให้เกิดความรู้สึกยากในการใช้ชีวิตเข้าไปอีก แมวก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะได้อะไรที่ทำให้ชีวิตสะดวกสบายลองดูเนาะว่าตอนนี้เราพึงพอใจในชีวิตแล้วหรือยัง ถ้าพึงพอใจแล้วสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะไม่ได้จำเป็นก็ได้นะ ปัจจัยถัดมาที่ในหนังสือพูดถึงว่ามันคือเรื่องที่ทำให้แบบชีวิตเรามันยากขึ้น ก็คือเงื่อนไขของตัวเราเองนี่แหละ อีกแล้วว่าในหนังสือก็จะไม่ได้ใช้คำยากๆแบบเงื่อนไขของตัวเราเองเขาก็จะแบบพูดด้วยภาษาแมวที่มันง่ายๆเนาะ อย่างอันแรกที่เรารวบรวมมาว่ามันเป็นเงื่อนไขของตัวเราเองก็คือเรื่องของอดีตของเรา อดีตมันคือสิ่งที่แบบมันผ่านไปแล้วใช่ปะ มันก็ทำอะไรกับมันไม่ได้แล้ว นอกจากเรียนรู้และยอมรับมัน แมวก็บอกว่าอดีตก็เหมือนมีด ถ้าเราไม่ได้เอามือไปโดนมีด เราก็ไม่โดนบาด เพราะฉะนั้นถ้าอดีตจะมาสร้างความเจ็บปวดให้กับเรามันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลย ว่าเราจะหยิบเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาทิ่มแทงตัวเราเอง หรือว่าเราจะแค่ยอมรับแล้วก็เรียนรู้กับมัน ซึ่งถ้ามองให้ดีๆแล้วค่ะ อดีตที่ผ่านมาแมวก็บอกว่ามันมีประโยชน์ตั้งมากมายนะกับชีวิตของมนุษย์นะเงื่อนไขของตัวเองอันถัดมาก็คือเรื่องของการตัดสินใจในชีวิตของเราคือบางทีในการใช้ชีวิตเนาะมันก็จะมีทางเลือกมากมายใช่ไหมคะ ในบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะตัดสินใจเลือกทางเลือกที่ผิด ซึ่งแมวก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยนี่ ถึงมันจะผิดมันก็ไม่ได้เป็นอะไรไหม ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดีเสมอ อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้กับมัน และที่สำคัญก็คือว่าทางเลือกในชีวิตเนี่ยเราเลือกผิดได้ไม่เป็นไร แต่ว่าทางเลือกของใจเราอะแค่อย่าเลือกไปในทางที่เราไม่สบายใจ ทางที่เราจะถูกใจก็พอแล้ว จริงๆแล้วชีวิตมันง่ายได้แบบนั้นเลย สุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของความคิดนะคะ ที่ทำให้แบบมันกลายมาเป็นเงื่อนไขในการใช้ชีวิตให้มันยากเนาะความคิดของเราเนี่ยแหละ ความคิดที่แบบเป็นเรื่องของความกลัว ความกังวล ความวิตกใด ๆ สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากความคิดทั้งนั้น เรามักจะกลัวว่าเราจะเจอเรื่องที่ไม่ถูกใจ เรามักจะกลัวสิ่งที่เราไม่รู้ว่าแบบอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดอะไร หนังสือก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเราก็แค่เต็มที่ที่อยากจะทำก็พอแล้วไหม ถ้าเราอยากทำเราก็ทำเต็มที่ในสิ่งที่เราเลือกแล้วว่าจะทำถึงจะเจอเรื่องที่มันจะไม่ถูกใจบ้าง ก็ไม่ได้เป็นอะไร ก็แค่ยอมรับว่ามันเกิดขึ้น แค่นี้เราก็จะรู้สึกเป็นสุขมากขึ้นได้แล้ว คือเหมือนตัวพระเองเนี่ยก็เป็นคนที่ขี้กังวลนะ กังวลแล้วก็กลัวกับแบบ the unknown อะกับสิ่งที่แบบไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันจะเป็นยังไง กลัวในสิ่งที่เป็น uncontrol อะอะไรที่เรารู้สึกแบบควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ย ก็คือจะกลัวจะกังวล เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในมือเรา มันก็เลยกลายเป็นว่าเราอยากจะรู้ไปซะทั้งหมด เราอยากจะควบคุมได้ไปซะทั้งหมด แต่จริง ๆ เรื่องที่เราทำไม่ได้อะเรื่องที่เราไม่รู้ เรื่องที่เราควบคุมไม่ได้อะเราก็แค่รอให้มันเกิดขึ้นทำในสิ่งที่เราจัดการได้ สิ่งที่อยู่ในมือเรา แล้วสุดท้ายมันจะเกิดอะไร ก็แค่ยอมรับว่ามันเกิดขึ้น มันเหมือนกับแบบเราไม่รู้ว่าวันนี้พระอาทิตย์จะขึ้นกี่โมง แต่แบบเราอยากให้มันขึ้นตอนแบบ6:18อะไรเงี้ย แล้วเราไปบังคับให้แบบพระอาทิตย์ช่วยขึ้น6:18ให้หน่อย แบบเนี้ย คือมันฝืนธรรมชาติกับสิ่งที่แบบเราไม่รู้ แล้วก็เราไม่มีทางจะควบคุมมันได้อะเราแค่ยอมรับว่าพระอาทิตย์จะขึ้น 6:18จ้ะ หรือพระอาทิตย์จะขึ้นตอน 5:45จ้ะวันนี้ ไม่ต้องไปฝืนธรรมชาติ part ถัดมาเนาะก็คือว่าแล้วเราจะต้องทำยังไงให้แบบชีวิตมันจะง่ายขึ้น มีความสุขได้อย่างง่าย ๆ ขึ้น เป็นตัวเองที่มีความสุขได้อย่างง่าย ๆ น้องแมวส้มเล่มนี้นะก็บอกว่าอันแรกเลยก็คือความรู้สึก abundance ความรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์อะคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มันจะไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งที่มันเป็นโลกภายนอกอะค่ะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของเรา คือถ้าเราชื่นชม ยินดีขอบคุณมองเห็นกับสิ่งที่เรามี แทนที่จะไปโฟกัสกับสิ่งที่เราขาด ชีวิตเรามันก็จะง่ายขึ้น สดใสขึ้น รู้สึกว่าแบบฉันมีเพียบพร้อมมากขึ้น เพราะว่าเราสามารถที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีได้ เราสามารถที่จะยอมรับกับสิ่งที่เราเป็นได้ เราก็จะรู้สึกพอใจในชีวิตได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้น ถัดมาก็คือแมวก็คือเห็นคนกินกาแฟใช่ปะก็เกิดแบบ wisdom ขึ้นมาว่าเฮ้ยจริง ๆ คนที่แบบมีความสุขได้ง่ายๆอ่ะก็เหมือนคนที่ชอบกินกาแฟนั่นแหละ ที่สามารถที่จะยอมรับทุกรสชาติของชีวิตได้ ไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะสุขดีใจเสียใจ ก็แค่ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้ติดสุขจนกลัวทุกข์ไม่ได้จมทุกข์จนไม่ได้มีชีวิตที่มีความสุข ก็คือแค่มองสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับมันไม่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกในแบบไหนก็ตาม ถัดมาก็คือการเข้มแข็งอย่างมีความสุข แมวบอกว่าแมวเห็นแบบต้นหญ้าใช่ป่ะที่จริงๆแล้วต้นเขาค่อนข้างที่จะโอนอ่อนเนาะ ปลิวสวัยตามสายลมอะไรเงี้ยแต่จริงๆต้นหญ้าก็คือมีรากที่ค่อนข้างแน่นมากๆกับผืนดิน ต้นที่มันดูอ่อนแอเวลาที่พอมันมีพายุลมฝนอะไรเงี้ยความอ่อนแอนั้นมันก็ดูจะมีประโยชน์ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นความเข้มแข็งที่ดีก็คือก็ต้องอ่อนแอให้เป็นบ้าง ความเข้มแข็งที่ดีมันคือการที่แบบ ได้เข้มแข็งต่อการมีความสุขเนาะไม่ใช่แบบดื้อดึงจะยึดติดเอาแต่ความคิดเห็นของตัวเองจนแบบทำให้ใจมันเกิดทุกข์ไปอันถัดมาก็คือแมวบอกว่าถ้าเราอยากจะแบบมีชีวิตง่ายๆมีความสุขง่ายๆอะไรเงี้ยเวลาที่เราเจอเรื่องที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่แบบมันเกิดความไม่ได้ดั่งใจจากคนอื่นเราลองใช้กันแบบมีหลายมุมมองดูลองเอาใจเราไปใส่ใจเขาลองไปมองจากมุมของคนอื่นดูบ้างลองเอาเท้าของเราอะไปใส่ในรองเท้าของคนอื่นเพื่อที่จะได้เข้าใจว่าเรื่องของคนอื่นมุมมองของคนอื่นที่มันไม่ได้ดั่งใจเราเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรมันเกิดจากอะไรเราจะได้เข้าใจในสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นแล้วชีวิตมันก็จะแบบมันจะซอฟต์ลงมากขึ้นรวมไปถึงการมองในแง่ดีของคนอื่นบ้างคืออย่างสมมติในสถานการณ์เดียวกันอย่างเงี้ยค่ะในมุมของเราอะเราอาจจะรู้สึกแบบอึดอัดรู้สึกเป็นทุกข์กับสถานการณ์นั้นแต่ถ้าเกิดว่ามีคนอื่นที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันเราลองใช้จินตนาการว่าเราเป็นเขาดูมันอาจจะเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเขาก็ได้นะคือพอเราลองใช้แบบแง่ดีที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับคนอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้เราสบายใจขึ้นเราอาจจะหงุดหงิดน้อยลงเพราะว่าเราเห็นใจของคนอื่นนอกเหนือจากการเห็นแค่ใจของเราสุดท้ายเนาะสิ่งที่จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมีความสุขได้ง่ายขึ้นก็คือความรู้สึกของเราเป็นปัจจัยหลักมากๆสิ่งต่างๆสถานการณ์ต่างๆทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันแต่ว่ามันจะเป็นยังไงในสายตาของเราอ่ะมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเราที่มีกับมันอย่างเช่นในหนังสือค่ะเขาก็ยกเรื่องของเวลาบางทีเราก็รู้สึกว่าทำไมเวลามันน้อยจังทำอะไรไม่ทันเลยบางทีเราก็รู้สึกว่าเวลามันนานจังทำไมมันถึงรอนานขนาดนี้ทั้งที่เวลาในทั้งสองความรู้สึกอ่ะมันก็เดินไปของมัน เท่าๆกัน แต่ความรู้สึกของเราที่มีต่อเวลามันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้สึกมันจะมีผลต่อสิ่งที่เป็นไปของสิ่งนั้น คือทุกอย่างมันเริ่มขึ้นจากความรู้สึกของเราเสมอค่ะ เรารู้สึกยังไงเราก็จะเห็นสิ่งต่างๆเป็นไปแบบนั้น ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆจากน้องแมวส้มทั้งสองเล่มนี้นะคะ จริงๆคอลเลกชันนี้เนี่ยตอนนี้เหมือนว่าจะมีทั้งหมด4เล่มแล้วนะคะ ซึ่งพลอยก็คิดว่ามันก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัย คนที่อยู่ในทุกแบบสถานการณ์เลยนะ เพราะว่ามันอ่านแล้วแบบมันรู้สึกดี อ่านไปยิ้มไปตลอดเลยอะแล้วก็ ข้อเด่นของเล่มนี้นะคะ ก็คือว่าในหนังสืออะมันจะมีภาพประกอบแทบจะทุกหน้าเลย แล้วเป็นภาพประกอบที่แบบน่ารักความแมวก็คือน่ารัก แล้วก็ใช้สีสันที่ค่อนข้างจะสดใส อ่านแล้วแบบใจฟูอ่านแล้วแบบฮีลใจอะไรเงี้ย คือถ้าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ปกครองนะ ก็รู้สึกว่าแบบเป็นเล่มที่อยากจะให้แบบเด็กๆได้อ่านเลยอะเพราะว่าเขาอะเหมือนเอาปรัชญาการใช้ชีวิตในเรื่องที่มันเข้าใจยากนะสำหรับเราอะเอามาทำให้มันแบบอ่านง่าย friendly เข้าถึงง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบชอบอ่านสายจิตวิทยาพัฒนาตัวเองนะ เราก็รู้สึกว่าแบบอยากได้อะไรลึกๆอะไรเงี้ยพลอยเชื่อว่า2เล่มเนี้ยถ้าคุณจะไปลึกอะคุณไปต่อได้อีก ก็ลองไปดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย